ตายแล้วก็ตายแล้วตายอีก
เอาตะคูบ้าน่ะตำรวจไม่ให้เขาดึงให้อ่ะ
เฮ้ย นี่มันหัวหน้านี่หว่า
พูดได้
โอ้โห
อ่า เจ๊เจ๊สอนเขาใช้ได้ไหม
หืม
เฮ้ยหัวหน้า
รอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสอนเอง
ได้ได้ได้
เออ นี่พี่ชายของหมอหอยหอมนะคะ เขาชื่อเฮียโทนี่
สวัสดีค่ะเฮียโทนี่
เรียกผมว่าโทนี่เฉยก็ได้ครับ
อ๋อโทโทนี่เหรอคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะโทนี่
นี่คุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ย
หมอใหม่หมอใหม่
เออชื่อมะลิค่ะ
รับจริงจ้า
โอ้
ขออนุญาตใส่บิล
ชื่อเพราะจัง น่ารักซะด้วย
เรียบร้อยจ้า
ขอขอบคุณค่ะ แต่หมอไม่ลดค่ารักษาให้นะคะ
ผมไม่ได้ชมเพื่อลดค่ารักษาครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้หมอหมอเข้าหมอมาทำงานที่นี่นานยังครับเนี่ย
เอ่อประมาณสิบนาทีที่แล้วค่ะ
โอ้โห ขยันเกิน ขยันเกินไปเปล่าเดี๋ยวรวยตายเลย
อยากรวยมากๆเลยค่ะ
อันนี้เขาจะเฝ้าที่นี่เรื่อยๆเหรอแล้วเขาจะรับเป็นหมอตอนไหนอะนี่เป็นอาสาใช่ไหม
กำลังกำลังทำตัวให้เขาเอ็นดูแล้วก็รับเป็นหมอจริงๆอยู่ค่ะ
ไม่เอ็นดูใครค่ะ เน้นดูเองอย่างเดียว
อะไรนะคะ
เออ <coughs> โทษทีค่ะ เมาไปนิดนึง เออ
เฮ้ยดีเลย
พี่หอมจ๋าว่างไหม
ว่าไงคะ
โอ้โห สูตรหมอเป็นสีดำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ หมอเราต้องขาวสะอาดแม้จิตใจเราจะสกปรกแค่ไหนก็ตาม
ไม่รู้จะพูดอะไรวะทุกคน
สูตรดำมันก็มีแท็กนะมาเท่นะ
ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆหรอ
หมอประเทศไหนเขาใส่สูทดำไอ้บ้า
เฮ้ยมี
ไม่ได้
อดีตชาติน้องไง
โอ้ยปวดหัวเลย
ไม่ไม่มีที่ไหนใส่ไม่มี
มีมี
จำไว้
ฟรีเดย์ฟรีเดย์ฟรีเดย์
จำไว้นะ อะไรดำๆอ่ะ เก็บไว้ให้มันเป็นเรื่องของขนก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยโอ้โหเกินเกิน
ไม่ได้ไม่ได้ หมายถึงผม
ขนแข
อ๋อ
เป็นไงบ้างคุณ
ได้ยินคน
อย่างครับ
โอเคโอเค
อ่าไม่รู้
ได้ได้ได้
หอยเคยรู้จักมะลิไหมคะ
คือแบบ
นี่เฮียเขาถามว่าเฮียเคยรู้จักเขาไหมเนี่ย
หืม
เปลี่ยน
เขาถามว่าเคยรู้จักกันนะเปล่า
เคยรู้จักกันครับ ใช่เราสนิทกันมากเลยแหละ
จริงเหรอคะ
หอม
ใช่แล้วครับพี่มะลิ ขอเรียกว่าพี่แล้วกันนะโอเคไหม
ได้ค่ะ
แล้วผมขอเปลี่ยนชื่อผมเป็นกวินแล้วกัน
กวิน
ใช่แล้ว
ใช่ชื่อน่ารักป้าน่ารักไหม
หมายถึงเพนกวินเหรอ
ใช่
อุ้ย อุ้ยน่ารักสุด
โอเคครับ
พี่หอมแล้วถ้าชุดนี้ใส่แท็กได้ไหม
ๆอ๋อเพนกวินเล็ดเรียกกวินเฉยๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไอพีท
อันนี้เป็นไงบ้างครับมาอยู่นี่
เองจะแต่งตัวให้ดีๆจะให้
เราแบบว่ามาทำงานที่นี่รู้สึก
จับ
โอ้ต้องไปแล้ว
ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ สนุกดีค่ะ
เอ้ยพี่หอยหนูยินยอมนะ
เอ่อ ขอเบอร์คุณหมอไว้หน่อยได้ไหมฮะ
เหมือนกูเล่นดนตรีอีกแล้ว
หนึ่งแปดสี่สี่สาม
ขออนุญาตลวนลาม
เห็นทัวร์อะ
หนึ่งแปดสี่สี่สาม
เรียบร้อยครับ
ไอวิลลี่เดี๋ยวมาเอามาเอาสกูป้าให้ให้หมอมะลิหน่อย เอาหมอมะลิคะ
น้
เปิดกระเป๋าขึ้นมานะคะ แล้วมันจะมีวิทยุสื่อสารนะ อ่าคลิกขวาแล้วกด use เสร็จแล้วเราจะเปิดคลื่นที่ชื่อว่า แอล เอส พี ดี Radio ก็คือคลื่นอันบนสุดกับคลื่นล่างสุด
เอ้ย
ที่เป็น แอล เอส พี ดี กับอะไร อี เอ็ม เอส ลืมแป๊บหนึ่งดูชื่อก่อน อ๋อ เราเปิด อี เอ็ม เอส อี เอ็ม อี เอ็ม เอส Radio กับ แอล เอส พี ดี slash อี เอ็ม เอส อะค่ะ เปิดสองคลื่น
ำเรียบร้อยค่ะ
เวลาที่
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
เราจะใช้อะค่ะ เราจะกด Shift Z นะ ใช้ อี เอ็ม เอส Radio เป็นหลักวอสื่อสารกัน ถ้าสมมติเรา ใช่ค่ะ
ใส่บินแล้วนะครับ
Shift กับ Z
Shift Z เปิดใช้อันไหนนะคะ
Shift Z ค่ะ ให้มันมองดูทางซ้ายบนให้มันเป็น อี เอ็ม เอส Radio นะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าถ้าเราจะติดต่อตำรวจอะค่ะ เราก็เป็น Shift Z สลับไปให้มันเป็น อี เอ็ม เอส ใช่กับ แอล เอส พี ดี ลองกดดูค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยถ้าขับเต้าอ้วนไปทำงานไม่ไหวก็เนี่ยกรีนเขาขับรถเก่งนะคะ
ได้ฮะไม่ใช่ปัญหา
เนี่ยให้กวินช่วยขับรถให้ก็ได้นะคะ
ใช่ อาจจะขับไม่ดีเท่าไหร่แต่ขับได้ฮะ
โอเค
เออเดี๋ยวพี่มา แล้วก็เออพี่มาเลยครับ เบอร์ผมได้หรือยังฮะ
มันขึ้นว่าโทนี่เลยครับ
ฝากเขาแป๊บนึงนะไป
เหมือนมีอยู่แล้ว
ไป
เปลี่ยน
เคสก่อนมีใครจะไปสอนอ
เปลี่ยนเป็นกวินแล้วกัน
ได้ครับงั้นก็ถ้าสมมติมีอะไรอ่ะ ก็โทรมานะฮะ
ได้ค่ะ
โทนี่สวัสดีฮะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับผม
กวิน
ได้ครับพี่มาเลย
หมอหอยคะ
ไม่ได้ช่วยบอกนะ
ได้ค่ะ เสียงเสียงวอมันที่มันดัง
พี่ชายพี่ชาย
ว่าครับ
พี่ชายตรงนี้มันเป็นตัวอะไรนะ ผมลืมอ่ะ
เอ่อ
ตัว X ตัว X ปะ
ผมก็ลืมมานะผมไม่รู้
ครับผม
ครับ
ผม
เออ น่ารู้สึกเฉยเลยมั้ง แม่งมีทั้งดีใจกับเสียใจพอกันมั้ง นั่นเลยแย่ ไปหน่อย แต่ผมดีใจมากกว่านะที่เห็นเขากลับมา ใช่ เออถ้ารู้สึกแปลกเลยละหายแล้ว มันดีใจแหละ มันดีใจจนน้ำตาไหลอะ ที่ได้เจอเขากลับมามากกว่า
ไม่อยู่แล้วไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ใช่แล้วนี่ใช่แล้วไอ้สัตว์
เขายังไม่รู้
อย่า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 เงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะ